นะครับวันนี้ก็เตรียมตังค์หนึ่งล้านบาทนะครับมาซื้อทองสามสิบบาทนะครับในช่วงก่อนปีใหม่เนาะทองน่าจะราคาขึ้นเยอะนะครับก็เอามาลงทุนไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับระหว่างซื้อว่าจะเป็นไงบ้างครับผม
ตอนนี้ก็กำลังหยิบตังออกมาจากกระเป๋านะครับ เพื่อที่จะทำการจ่ายให้กับทางร้านนะครับเนาะก็จะมีพี่เขานะครับ เตรียมกำลังเข้าไปดูทองให้นะครับ ผมก็ นับตังค์นะครับมาแล้วเนาะนะครับ ครบหนึ่งล้าน เดี๋ยวรอพี่เขาใช้เครื่องปั่นเช็คอีกทีหนึ่งครับผม ตอนนี้พี่เขาก็นำทองออกมาให้แล้วนะครับ เป็นจำนวนสามแท่งแท่งละสิบบาทเนาะนะครับ แล้วก็นับตังค์ไปด้วยนะครับ ก็ไปใช้เครื่องปั่นนะครับ นับก็จะค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะครับ ในการนับเนาะผมก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ ของทองอีกทีหนึ่งเนาะนะครับ ก่อนที่จะนำกลับไปนะครับ ทองคำเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งการลงทุนแล้วกันเนาะนะครับ ในเขาเรียกว่าเหมือนเก็บเงินสดนะครับ ก็เวลาเราจะใช้เงินก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ค่อนข้างเร็วครับผม ก็เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ รับทองกลับบ้านแล้วก็จ่ายเงินให้กับทางร้านครับผม